สวัสดีสมาชิกแล้วก็เพื่อนๆที่รับชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนขบวนรถไฟนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูความคืบหน้านะครับ รถไฟชานเมืองสายสีแดงนะครับ ช่วงบางซื่อถึงตลิ่งชันนะครับ อันนี้เราก็เพิ่งออกมาจากบริเวณสถานีชุมทางบางซื่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เราเลี้ยวมาทางซ้ายนะครับ ก็จะไปทางสายใต้นะครับ ตะกี้ที่เป็นตรงไปที่มีเสาโครงสร้างก็จะไปทางสายเหนือสายอีสานนะครับ สายใต้ที่จะแยกออกมานะครับ ก็คือจะไม่ได้วิ่งกับทางสายเหนือสายอีสานนะครับ รถไฟนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสถานีบางซ่อนนะครับ ด้านบนก็เป็นโครงสร้างทางวิ่งของรถไฟสายสีแดงนะครับ ช่วงที่จะไปตลิ่งชันนะครับ ก็ติดตั้งสายส่งกระแสไฟฟ้าให้กับขบวนรถเสานะครับ ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ มีการติดตั้งสายไฟนะครับ ก็น่าติดตั้งเสร็จแล้วล่ะครับ ก็เหลือทดสอบระบบนะครับก็มีคอนโดติดเลยนะครับ คอนโดหลายแท่งเลยครับ ติดสถานีบางซ่อนเลยครับ เปิดเมื่อไหร่ก็น่าจะวิวดีนะครับ ส่องรถไฟฟ้าวิ่งผ่าน ถึงแล้วครับสถานีบางซ่อนของสายสีแดงนะครับ นี่เป็นสถานีบางซ่อนนะครับ ของรถไฟสายสีแดง หลังจากออกจากสถานีบางซื่อมานะครับ ก็เป็นสถานีแรกนะครับ ก็จะมีทั้งหมด3สถานีนะครับ ออกจากบางซื่อมาก็จะมีบางซ่อน บางบำรุ ตลิ่งชันนะครับ อนาคตก็จะมีเพิ่มเติมก็คือ สถานีบางกรวยนะครับ แถวพระราม6นะครับ แล้วก็สถานีบ้านฉิมพีนะครับ ที่จะสร้างเพิ่มเติมมานะครับ ก็ผิดพลาดข้อมูลยังไง ถ้าเกิดผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ออกจากสถานีบางซ่อนแล้วนะครับ นี่ก็เป็นตัวสถานีนะครับ ก็จะเชื่อมต่อกับรถไฟสายสีม่วงด้วยนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าสายสีม่วงได้นี่ก็เป็น ทางเชื่อมนะครับเนี่ยฮะ เลื่อนบันไดเลื่อนไปนะครับ ใต้สถานี ตรงเสานะครับใต้ทางวิ่งก็เหมือน มีเป็นร้านค้า นะครับ ก็ไม่เคยมาเดินแถวนี้นะฮะเห็นมีร้านค้ามีอะไรด้วยนะครับนั่งชิลๆนะครับ หน้า ส่องไฟได้ ว่างๆก็น่าจะมา กับผมจะมานั่งถ่ายรูปแถวนี้นะครับถ่ายรถไฟวิ่งผ่านไปนะครับ ก็น่าจะบรรยากาศดีนะครับช่วงเย็นๆ ก็เรากำลังจะข้ามสะพานพระราม 6นะครับ สายส่งกระแสไฟฟ้าติดยาวเลยครับหน้าติดจนถึงตลิ่งชันแล้วล่ะครับ เท่าที่เห็นนะครับ มีติดระบบอนัตสัญญาณด้วยนะครับเป็นเสา ตัวสะพานก็มีการปรับปรุงอยู่นะครับ ตอนนี้รถไฟวิ่งผ่านก็มีการติดตั้งนั่งร้านปรับปรุง ตัวสะพานอยู่นะครับ ก็จะเคียงคู่ไปกับ ทางวิ่งรถไฟสายสีแดงนะครับ นี่ฮะทางรถไฟธรรมดาก็จะเคียงคู่ไปกับทางวิ่งรถไฟสายสีแดง ก็จะ ข้ามแม่น้ำนะครับ ว่างๆก็ผมก็จะมา ถ่ายรถไฟหนัก2รถไฟแถวนี้นะครับ มีโอกาสจะมาแน่นอนครับ บรรยากาศก็น่าจะดีนะครับ รถไฟวิ่งผ่าน ข้ามแม่น้ำนะครับ ตรงนี้อนาคตน่าจะมีสถานีหนึ่งนะครับ บางกรวย สถานีบางกรวยสะพานพระราม6หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าผิดพลาดไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เป็นสถานีเพิ่มเติมนะครับ ในอนาคต อันนี้ก็ใกล้ชิดกันเลยครับ รถไฟกับ รถไฟธรรมดานะครับ กับทางวิ่ง รถไฟสายสีแดงนะครับ ก็ลดระดับลงนะครับ ตอนนี้ทางวิ่งรถไฟสายสีแดงก็เสมอกับ รถไฟธรรมดานะครับ ก็จะกำลังเข้าสู่สถานีบางบำรุนะครับ สถานีบางบำรุนะครับ ก็จะเป็นสถานี ระดับพื้นดินนะครับ พื้นราบนะครับ ในโครงการก็จะมียกระดับแค่สถานีบางซ่อนนะครับ ที่เป็นสถานียกระดับลอยฟ้า ก็รถไฟก็ชะลอแล้วนะครับ ก็กำลังจะเข้าสถานีบางบำรุนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับ สถานีบางบำรุ ที่เห็นในภาพก็เป็นของสาย สีแดงนะครับ ส่วนรถไฟธรรมดาอยู่ทางด้าน ซ้ายมือนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นชานชาลาของสายสีแดงนะครับ ก็เป็นชานชาลาสูงนะครับ ก็ให้ชมรอบๆนะครับ
ผู้โดยสารของเราสู่ขบวนรถประจำทางครั้งที่2เป็นขบวนประมาณ2 โมง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีตลิ่งชัน ออกจากสถานีบาง
ก็ไปกันต่อครับ ออกจาก บางบำรุแล้วก็สถานีปลายทางสถานีต่อไปก็ ไปทางเลยนะครับ สถานีตลิ่งชันนะครับ ของโครงการ รถไฟสายสีแดงช่วงบางซื่อตลิ่งชันนะครับ ก็เป็นย่านสถานีนะครับ เท่าที่เห็นการติดตั้งสายส่งกระแสไฟฟ้าก็น่าจะติดตั้งครบแล้วล่ะครับ ที่เป็นต้นเสา เนี่ยครับ สีเงินเงินเนี่ยครับสายส่งกระแสไฟฟ้าให้กับขบวนรถวิ่งนะครับ ก็คือเป็นการจ่ายไฟเหนือหัวนะครับไม่ใช่จ่ายไฟบนรางเหมือน BTS หรือ MRT นะครับ เหมือนกับ Airport Link ครับที่จ่ายไฟเหนือหัว นะครับสายส่งกระแสไฟฟ้าให้กับขบวนรถ สามารถวิ่งได้ ก็กำลังจะเข้าสู่สถานีตลิ่งชันนะครับ ก็เป็นสถานีระดับพื้นดินพื้นราบนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับ สถานี ตลิ่งชันของรถไฟสายสีแดงนะครับ นี่ครับ ก็เป็นแบบยกระดับ เช่นกันนะครับ ก็ เป็นสถานี ปลายทาง หรือต้นทางด้วยนะครับ ก็สิ้นสุดแค่นี้นะครับ ใครจะมา ต่อรถไฟไปศาลายานครปฐมอะไรพวกนี้ครับ ก็ต้อง ลงจากรถไฟสายสีแดงมาเปลี่ยน ไปขึ้นรถไฟทางไกลที่ผมนั่งอยู่นะครับ หรือ ใครที่ นั่งอยู่รถไฟทางไกล จะไปทางบาง ซ่อน ไปทาง บางซื่อหรือเข้าสถานีกรุงเทพก็เปลี่ยนเป็นสายสีแดงได้ครับ ก็จะมีทางเชื่อมระหว่างกันนะครับ เป็นใต้ดินนะครับ เดินลอด เปลี่ยนระบบกันได้ครับ ก็เป็นบริเวณรอบๆนะครับ เป็นย่านสถานีชุมทางตลิ่งชันของสายสีแดงนะครับ ของรถไฟทางไกลก็อยู่ตรงข้ามกันนะครับ ซ้ายมือนะครับ ด้านบนก็เป็นทางด่วนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ช่วง ปลาย ทางปลายย่านของสถานีชุมทางตลิ่งชันแล้วนะครับ ของสายสีแดง ก็มีรถ ของโครงการนะครับ เท่าที่เห็นหน้าติดตั้งสายส่งสายไฟฟ้าจนเสร็จแล้วครับ ถึงจน สุดทางแล้วครับ ก็เหลือแค่นำรถมาวิ่งนะครับ ทดสอบระบบ ถ้ามีรถ ทดสอบระบบมาแถวนี้เมื่อไหร่ผมก็จะมาดักถ่าย ให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ก็นำมาฝากกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็พบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไป ก็ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ